สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ดองกี้สาขาทองหล่อนั่นเองค่ะทุกคน ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่ก็มีที่ให้ช้อปปิ้งมากมาย แถมยังชั้นบนสุดเนี่ย ยังมีลานสำหรับเล่นกีฬาที่เรียกว่า D-SPORTS STADIUM ด้วยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ こんにちは
สวัสดีค่ะคอนนิจิวะด้านนั้นนะคะ
ปูนะคะ
ค่ะช่องของพวกเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมของญี่ปุ่นค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ดองกิโฮเต้ของเอกมัยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
แล้วก็อาจจะเห็นว่าแปลกๆนะคะอยู่ในงานสัมภาษณ์กีฬาอะไรสักอย่าง
<laughs>
ตอนนี้เราที่ไหนคะ
D-SPORTS STADIUM ค่ะทุกคน
อ่า
ขอบอกเลยนะคะว่าที่ไทยเนี่ยมันเริ่มมีสาขาพวกอะไรอะดองกี้เนี่ยหลายๆสาขาแล้วแต่ว่าที่นี่เนี่ยพิเศษตรงสุดๆก็คือตรงที่ชั้นบนสุดจะมีเป็น
อืม
D-SPORTS STADIUM นั่นเองค่ะ
ก็คือชั้น 5 นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
ก็จะเป็นเหมือนเป็นสนามกีฬาเนาะ
เออ
ซึ่งก็คือถือว่าตอนนี้ถ้าทุกคนเห็นบรรยากาศนะก็คือกว้างมากๆเราก็
อืม กว้างมาก
เรียกได้ว่ามีหลายกิจกรรมมากๆเลย
จริงจะขอบอกว่าใครมาช่วงนี้ก็จะดีหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีคน
ใช่ ตอนนี้เรามาก็คือเป็นช่วงเช้าด้วยเนาะก็คือถือว่ามาเปิดเลย
ใช่ 11 โมง ใช่ เออแล้ววันนี้นะกับปูจังนะคะก็จะแบบว่ามาแข่งกันเล่นกีฬาค่ะส่วนใครแพ้เนี่ยก็ต้องเป็นคนซื้อมันนั่นเอง
อืม ก็คือใครแพ้เลี้ยงมัน
ใช่ใครแพ้เลี้ยงมัน
โอเคได้ งั้นไม่ยอมแน่นอนค่ะ โอเค งั้นไปลุยกันเลย
ไปเลย
อ๋อ ตอนนี้นะคะนานาจังของเราคือกำลังจะเล่นเบสบอลนะก็คือที่นี่ดีมากมีคนสอนด้วย
หวดยังไงอะ
พี่เขาจะสอนให้นะคะ
ผ่านไปแล้ว2กีฬานะคะ เราสองคนก็ยังไม่เหนื่อยค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาต่อกันที่กีฬาปีนผาจำลองค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่านานะกับปูจังเนี่ยครั้งแรกเลย แล้วก็แบบตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าก็ยังดีค่ะที่มีพี่สตาฟมาคอยช่วยให้คำแนะนำแล้วก็สอนว่าปีนยังไงลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลย
จากเกมที่แล้วนะคะ ที่เราอ่ะไม่รู้ใช่ป่ะว่าใครชนะ เพราะว่าทุกคนก็คือเล่นเล่นไม่เป็นเลยสักอย่าง เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้แล้วกัน
2,000 years later.
พี่อุยชนะ
เฮ้ จอเกือบแตก คือตอนนี้นะคะเราไม่รู้ว่าใครชนะนับเกมไม่ถูกแล้วก็เลยเดี๋ยวเอาเกมนี้ตัดสินแล้วกัน
อ่า โอเคได้เรามาเล่น
ไป
ฮอกกี้กัน ตอนนี้
เหนื่อยมาก
จริงชอบอันไหนที่สุดชอบอันไหนที่สุด
ชอบเตะบอล <laughs> เตะบอลสนุก
จริงเหรอ จริงเหรอปูชอบแต่บอลอะมันรู้สึกว่าเจ็บเท้านิดนึง
<laughs> เตะบอลสนุกดี เออแต่เตะบอลเจ็บเท้านิดนึง
เออ สำหรับปูนะปูรู้สึกว่าปูชอบไอเนี่ยไอปีนผาเพราะว่าน่าจะไม่ได้เล่นที่อื่นแล้ว
อ๋อ เออใช่
เออหาเล่นยากแล้วก็
อืม
staff อะเขาดูแลดีมากเลยเขาแบบมีสอนมีแนะนำแบบน้องโดดลงมาเลยไม่เป็นไรแบบขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คือ cheer up สนุกมากไปสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกาย
อืม จริง อืม เออ
อยากหากิจกรรมเล่นกับเพื่อนก็สามารถตามมาได้นะคะที่
อืม ที่ดองกี้เอกมัยค่ะทุกคนชั้น5
ชั้น 5 D-SPORTS STADIUM เอง
ใช่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะน้องปูชนะเดี๋ยวพี่ต้องเป็นคนซื้อมันเลี้ยงน้องปูค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปพักกันทุกคนเย้ไปกัน
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง PuanTree ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย